ช่างสรรหาดูจริงๆเลยนะครับก็ นี่คือทางธรรมชาติที่เจียนเอาไว้ใช้ ให้ครส ที่เป็นครสของ เอ่อเอ่อ หุ้มจดูสครับ มันสั่นสะเทือน พอมันสั่นสะเทือนนะมันจะเจอเหนือนเมื่อล้าน พอเหนือนเมื่อล้านมันกดทับมันถูกกดทับ ทั้งตัว นะฮะ มันก็ไปได้หมดทั้งตัว ไอ้ส่วนกระโดดเนี่ยครับมันเป็นแนวดิ่งไอ้ตัวเนี้ย มันเป็นแนวราบ ก็เอาแนวราบเนี่ยเป็นแกนเสร็จปุ๊บก็เอาทั้งตัวกดทับทั้งตัว เอาทั้งตัวกดทับตัวเราก็ได้อะ พอกดทับเสร็จปุ๊บ มันก็จะมี call out ออกมาถ้าคลิปนี้มีก็จะได้ยินแต่ถ้าไม่มีก็คือ เอ่อตัวสั่นสะเทือนเนี่ยแน่นอนมันจะทำให้เราเกิด เสียงออกมาได้ พอเกิดเสียงออกมาได้นะครับมันก็ปลดปล่อยออกมาแต่ว่าให้มันปลดปล่อยตามการที่มัน สั่นสะเทือนนะครับพอมันสั่นสะเทือนมันจะมีเสียงออกมาโดยเสมอนั่นหมายความว่า เจียนก็เอาไว้ใช้ปรับร่างกายแบบขี้เกียจ เพราะเจียนเป็นคนที่ขี้เกียจ เจียนไม่ได้ เก่งเหมือนกับรุ่นหลังๆเนี่ยรุ่นหลังๆเนี่ยเก่งมากทำ ไม่กี่อย่างเองอ่ะแล้วก็สามารถที่จะ เพิ่มเติมคอร์สอนได้ง่ายมากแล้วก็ ไม่ได้กระตุ้นแบบที่เจียนกระตุ้นของเจียนกระตุ้นเนี่ยเพราะว่ามันหนัก มันหนัก แล้วก็มันหนา แล้วสิ่งที่คอร์สอนเจียนยังก้าวข้ามไม่ได้ก็คือคอร์สอนบอท ตัวบอท เนี่ยครับมันร้ายมากมันแสบมากก็ ห้ามหันกันมาหลายรอบแล้ว จนทุกวันนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะทะลุทะลวงคอร์สอนบอทได้อย่างเป็นเอกภาพ ก็ขึ้นขึ้นลงลงอะไรประมาณนี้ มันก็เลยมีทางธรรมชาติแบบนี้ขึ้นมาเฉพาะตัวซึ่ง อย่างที่เคยบอกเจี้ยนๆไงว่าทุกคนจะต้องหาทางที่จะทำให้ย่อขยุยเนี่ยครับ มันทำงานให้ได้ก่อน พอจับรหัสได้อย่างเช่นเจื้อนจับรหัสใน ตาได้เป็นสเปรย์ไดได้ ก็อย่าไปติดมันอย่าไปหลงมันอย่าไปสนใจมันมาก ให้รู้ว่ามันเหมือนกับเราดูเกน้ำมันนะครับน้ำมันมันจะหมดแล้วก็ดูเกเราขับรถที่มีความเร็วเท่าไหร่มันก็แค่แสดงผลเท่านั้นเองไม่ได้พิสดารที่จะทำให้เรา คือการ การที่มันทำกระบวนการมันคือการล้างใช่ไหมครับ ล้างบอทมันก็แค่ให้เราเห็นว่ามันล้างบอทยังไง นึกออกนะ มันไม่ได้ช่วยที่จะให้เรา ทำอะไรได้หรือไปต่อได้ได้ง่าย ส่วนมากแล้วคนที่